ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลุคน่ารักน่ารักทำใจละลาย ช่วงนี้เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หวานใจนายณภัทรแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร ลอยตัวอยู่เหนือดราม่าแบบสวยๆ ใช้ชีวิตปกติมาก แถมในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนั้นก็มักจะออกมาโพสต์ภาพอวดความสวยอยู่ตลอด แจกรอยยิ้มหวานๆสดใส ชวนใจละลายไม่ไหวแล้ว ล่าสุดใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง ที่มาพร้อมกับลุคน่ารักน่ารัก แจกความสดใส ใส่ชุดโทนสีส้มตัดกับสีผิวขาวๆ ท่อนบนเป็นเสื้อกล้ามตัวสั้นโชว์หน้าท้องเบาๆ และเลื่อนไปก็เจอช็อตที่เจ้าตัวโพสต์นั่งยกขาทำตะลึงไปเลย ใบเฟิร์นก็แอบเซ็กซี่เบาๆ ชวนหนุ่มๆใจสั่นหวิวไม่น้อยเลยทีเดียวเกินต้านมาก สวยออร่ามาเต็ม ละมุนตาละมุนใจ ทำใจละลาย